สวัสดีครับ วันนี้พาทุกคนมา เขาคิชฌกูฏครับ ไปซื้อบัตรขึ้นรถกันก่อนครับทุกคน คนละ200 บาทครับ ไปเลยครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 5กว่าๆแล้วครับ รอดูเราจะได้ขึ้นรถคันไหนครับ ตามไปเลย ครับรถกำลังออกเดินทางครับ สวัสดีทุกท่านครับที่เข้ามารับชมครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจด้วยครับตอนนี้กำลังนั่งรถขึ้นเขาครับ ตามชมบรรยากาศกันเลยครับ ตอนนี้ก็ถึง อุทยานครับ เสียค่าเข้าคนละ40 บาทครับ
ขึ้นมาค่ะมารับดอกไม้จุดไม่ได้เป็น 3 บาทนะ
ตอนนี้ก็ขึ้นมาถึงนะครับลงรถเรียนที่เรียบร้อยแล้ว
ที่หนึ่งก่อนแล้วก็เอาผ้าแพรแสงสีขึ้นมาอย่างเดียวนะนักบุญนะที่มี กรุงเทพเนาะ ครับไม่ต้องลงเวลาอันนี้500เขาทำหนึ่งกระสอบดอกไม้จุดเทียนมา ครับน้องทานสาขายกชุดยกถุงมาแล้วหนึ่ง กระสอบใหญ่ๆพี่น้องใครจะรับเป็นเจ้าภาพเนาะอีกสักหนึ่งกระสอบเนาะก่อนจะหมดเวลาครับ
ไหว้พระขอพรกันก่อนขึ้นเขาครับ บรรยากาศคนก็เยอะครับวันนี้
นะช่วงนี้เชิญ สายทานศรัทธาผู้แสวงบุญ
ตอนนี้ก็เป็นเวลา ตี 5:30แล้วครับ
ทุกท่านทุกคณะชมรมสาขาอาชีพวันนี้พี่น้องได้มีโอกาสมาร่วมบุญ
อากาศก็เย็นๆหน่อยครับ
ต่อไปจะไปก็ถวายข้าว แหลกใช่ไหม หนูแหลกอยู่ใช่ไหม เชิญเจริญน้ำใจพี่น้องเข้ามารับดอกไม้จุดเทียนกัน ชีวิตเราก็จะได้โชติช่วงชัชวาลหนูทำ
ครับทำบุญก่อนขึ้นเขากันครับ
นะแหลก เดี๋ยวเขาทอนให้หนูเดี๋ยวก็ทอนให้เลยเดี๋ยวก็ทอนให้เลยนะส่งไปเลยครับเดี๋ยวก็ทอนให้เลย เชิญเจริญน้ำใจศรัทธาบุญพี่น้องเชิญ
ไปเลยครับทุกคน
นี่แหละคนละจุดหนึ่งจุดกันหนึ่ง
ดีครับตอนนี้ก็ใกล้จะ6 โมงเช้าแล้วครับ แล้วก็จะมี จุดพักสถานีกาแฟครับ นี่คือเป็นจุดแรกฮะ
แล้วก็ไอ้ตัวมันลาวละ
ครับไปกันต่อเลยครับทุกคน บรรยากาศดีครับไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ เข้ามาแล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ นั่งทำใดความดันขึ้นเลยเหรอ <laughs> เป็นตาหอดวะเนาะเบิ่งทรง ครับคนก็มีเรื่อยๆครับ เดินกันไปเรื่อยๆเลยครับ บรรยากาศดีมากครับ เป็นช่วงๆไปครับ ตอนนี้ก็6 โมงเช้าแล้วครับทุกคน ก็ยังมืดอยู่ครับ ขึ้นไปเรื่อยๆครับ มีที่นั่งพักเป็นช่วงเป็นช่วงกันเลย
ไข่ต้มไข่ลวก จะเป็นมาม่า
นี่ก็มีอาหารครับมีมาม่า
นะหรือจะเป็นน้ำสักขวด
ร้านสวัสดิการครับ
นะครับเนาะจะเป็นอะไรก็ได้วงเล็บนะจะเป็นอะไรก็ได้ที่พระเรียนเชิญเจริญศรัทธานะพี่น้องสาธุชนคนจะมีหนึ่งหนมีหนึ่งอย่างนะครับเนาะลานเมตตานะครับเนาะมีจิตของเราและในช่วงนี้นะสายตาศรัทธาพี่น้องนะเรามีเวลาแค่ครึ่งชั่วโมงน้องได้ นำอาหารนะครับมาใส่บาตรพระนะครับนำอาหารมาใส่บาตรพระนะขอเรียนเชิญเจริญศรัทธาได้ไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จนนะครับเนาะเพราะยังไงนะครับพี่น้องบางท่านบางคนผมบอกตรงๆนะครับเกิดมาแล้วเนี่ยบางคนยังไม่ได้เคยใส่บาตรพระบิณฑบาตนะบางคนอย่าว่าแต่ใส่บาตรพระบิณฑบาตเลยไม่ได้เข้าวัดนะครับน้อมรับศรัทธานะครับใส่บาตรพระตรงนี้นะครับเนาะเอามาใส่บาตรพระกัน ธุนะครับเนาะเป็นความสุขอย่างหนึ่งนะครับอะไรก็ได้พี่น้องกินอะไรได้บ้าง นะครับมาม่ากินได้ไหมกินได้ข้าวเหนียวกินได้ไหมกินได้นะซื้อมาจากบาทพระอาจารย์นะครับเนาะน้องรับ
ไปต่อกันอีกเลยครับ บรรยากาศกำลังเริ่มสว่างครับมีร้านค้าเป็นระยะระยะครับ ที่พักเป็นจุดเป็นจุดครับ พักผ่อน สวยงามมากเลยครับบรรยากาศตอนนี้กำลังจะสว่างฮะ เย็น ไม่ค่อยร้อนครับ อากาศกำลังดี ไปเลยครับไปต่อกันเลย
ก่อนนะเตรียม แบงค์เหรียญนะ 6 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 นะซึ่งตรงกับ
พระจันทร์สวยครับ มีหมอกด้วยครับ บรรยากาศดีครับตอนเช้า
ขนมครกภูเขา
อันนี้ภูเขาออกเหรียญครับ ไปชมรอยเสือใหญ่ครับ
เวลาขึ้นที่ทางนี้นะทางลงอยู่ด้าน
รอยกวางทองครับ กันเลยครับ
เหรียญน้องเคยอาศัยเหรียญนี้ไม่ใช่เหรอ น้องเคยใส่พระนี้ไม่ใช่เหรอ
ตัวนี้รอยเสือใหญ่ครับ
มีโอกาสก็เข้าไปกราบสักการะขอพรท่านได้หลวงปู่เหรียญ
อันนี้โรงน้ำชาประตูสวรรค์ครับ
อันนี้หารไม่ได้
ตอนนี้ก็ถึงจุดที่8นะครับ
ไปพาไปทหารเช้า มีประตูสวรรค์ ที่ หล่อๆที่สุดไหนชอบแบบไหน เป็นสาริกาเรียกทรัพย์ หรือจะเป็นเบี้ยแก้ หรือจะเป็น
ไปกันต่อเลยครับ
อะไรดีเอ่ย สาริกานี้ครับ และท่านใดที่มีจิตเลื่อมใสมีใจศรัทธาอยากจะร่วมบริจาค ถวายพระทหารเช้าบนวัดเขา ในช่วงเช้า ใครที่ทำอะไรติดติดขัดขัดนะให้ลงทานไว้เลย
สู่สวรรค์ครับ
แลกเปลี่ยนแลกแบงค์ย่อยได้นะครับ
ตอนนี้ก็ขึ้นประตูสู่สวรรค์นะครับ
เหรียญบาทเหรียญ 5เหรียญ 10แบงค์ 20 แบงค์ 100แบงค์500มีให้แลกเลย
ตามมาเลยครับทุกคนไปชมความสวยงามกันเลยครับ
โรงทานนั้นมาตูมนะโยมนะดื่มฟรีนะโยมนะ ไว้
มาตูมครับ หมอกสวยมาก
ทานน้ำมะตูมดื่มฟรีดื่มแล้วชื่นใจ นั่งพัก
ไปต่อกันเลยครับทุกคน หลังจากที่นั่งทาน น้ำมะตูมครับพักเหนื่อยแล้วก็เดินต่อครับ ไปสักการะรอยพระพุทธบาทครับจุดต่อไป ขึ้นมาถึงแล้วครับ รอยพระพุทธบาท เขาคิชฌกูฏ จันทบุรีครับ
ฉันภัตตาหารแล้วก็
บรรยากาศครับ
พักก่อน เข้าไปนั่งรอตักด้านหน้าพระประธาน เตรียมสิ่งของให้กับลูกศิษย์ลูกหาเพื่อกลับไป ประกอบสัมมาอาชีพจะได้รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ ซึ่งตามแนวทางที่ท่านพ่อเมืองได้แนะนำไว้ของพระบาทสมเด็จพระโสภาคี อายุก็มีหลายอย่าง
บรรยากาศโอ้คนเยอะครับขึ้นมาถึงแล้วครับ รอยพระพุทธบาทครับ โอ้ นักแสวงบุญประชาชนมาเยอะมากครับ บรรยากาศครับ
ตูมกระหม่อมของเราตลอดอยู่ตรงนี้นะ รอสักครู่ลูกรอสักครู่ ก็เหมือนพญาเหยี่ยวนะจะไปเฉี่ยวลูกไก่ในสมัยศาสนาของพระกัสสปะ ทีนี้พญาเหยี่ยวนกอินทรีบินลงมาปุ๊บลูกไก่ก็วิ่งเข้าก็
ครับอันนี้
ครับผมไม่ได้แข่งเข้าตามคิวครับ ทุกคน เอารอบสุดท้ายแล้วนะครับเสียงกระซิบมาจากข้างในบอกว่ารอบ
เยอะมากครับทุกคน
ท่านก็จะออกมาให้การต้อนรับเพียง
คนละคณะ
ช่วงเช้าเท่านั้นนะตั้งแต่
อ๋อ
6 โมง
พากันพร้อมเหรอแล้วเก่าบูชายัง
เป็นต้นไปนะครับนะ 6 โมงเป็นต้นไป
ไปกินแหนงแข็งใจนะ อย่างน้อยบาทหนึ่งจ้าอย่าใช้คำว่าไม่มีนะลูกนะเพราะคำว่าไม่มีเนี่ยเราถ้าเธอนึก โฆษกไม่ได้ยินนะครับแต่เทวดาเนี่ยท่านรู้นะมานะจ๊ะ ถ้าเดินลงมาจากด้านบนเลี้ยวซ้ายถ้าตรงนี้เลี้ยวขวานะครับแต่ว่าคนเชิญครับ เข้าเดินมาทางนี้เลยลูกเวลาเราบอกก็โน้นมัวนั่งคุยกันมั่งมันต้องไปตรงโน้นก่อนสิ
อาหารลง นะครับสอบถามได้นะครับ
บรรยากาศคนเยอะมากครับ
สอบถามได้นะ
เขาคิดรอยพระพุทธบาทเขาคิชฌกูฏครับ
เปิดบัญชีบุญอธิษฐานแล้วถ่ายตรงนี้เลยครับอธิษฐานก่อนนะครับ
ที่ถวายสังฆทานด้วยครับ
เราทำบุญต้องตั้งจิตอธิษฐาน
ตามกำลังศรัทธาครับ
ทำทานต้องตั้งจิตปรารถนานะครับปรารถนาสิ่งใด นะก็ขอให้สมหวังทุกประการต่อเนื่องนะฮะครับ
ครับไปต่อเลยครับ
ถวายสังฆทานถวาย
ตอนนี้เราก็จะไปที่ผาแดงครับ ผ้าแดง ไปกันเลย บรรยากาศดีมากครับ สูงมากเลยครับ บรรยากาศเย็นสบายเลยครับ มาถึงจุดนี้ ไปต่อกันเลยครับ ไปต่อกันที่ ผ้าแดงครับ
ท้อแท้นะไม่ได้ยินแบบนี้เนาะ
ครับไปกันต่อเลย พระบรมราชสารีริกธาตุครับ
ครับท่านใดลืมโทรศัพท์มือถือ
ครับไปต่อที่ ผ้าแดงครับ ไปกันเลย อันนี้เป็นเติมพลังก่อนครับทุกคน
กรุณาถอดเกิบกันนะคะ คุณติดรองเท้ามันฝังอยู่ในหญ้าเทียมนะคะ
ครับไปต่อกันเลย ไปผ้าแดงกันครับทุกคน ยังมีแรงไหวครับไปต่ออีก อันนี้แก้วสารพัดนึกครับ ครับเดินมาก็มาเจอร้าน เติมพลังอีกครับ มาม่ากันหน่อย มาม่าเติมพลังอีกก่อนครับทุกคน ก่อนจะไปผ้าแดงครับ
เอาฝั่งนี้ก็ได้นี่ต้องออกกว่าเดิมนี่ไม่เอาไม่เอาฝั่งนี้จอกจ่อยฝั่งนู้นมันชัดเนี่ยเดินไปเดินทางนี้ เราลองคิดรอบเท้าไปสไลเดอร์ลงลื่นลงไปก็ได้
ครับตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไปผ้าแดงครับ ลงมาที่พื้นราบหน่อยๆ นี่ก็จุดปฐมพยาบาลครับ มีน้ำดื่มฟรี ไปพิชิตกันต่อครับทุกคน ใกล้จะถึงแล้ว
ขอบรรดาท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย
ตอนนี้ก็อยู่บาทพระอานนท์ครับ
พึงเข้ากราบบาทพระอานนท์ซึ่งเป็นสังฆประธานประจำสังฆ
ไปต่อที่ ผ้าแดงเลยครับ ต้องไปพิชิตให้ได้ครับ ไปครับทุกคนสู้สู้ ถึงแล้วครับลานผ้าแดง สุดเขต แดนบุญคุณเขาคิชฌกูฏครับ
ขอความสุขความเจริญในธรรม และความเจริญในศรัทธาจงมีแก่บรรดาท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย
ก็มา
สาธุชนท่านใด
แลกเงินแลกผ้าแดงก่อนครับ
เพื่อความเป็นสิริและความเป็นมงคลกับตัวคุณ ให้สาธุชนแรก
ครับผ้าแดงครับ
สาธุชนท่านใด มีความประสงค์ที่จะบูชาผ้าแดงเป็น
ไปผูกผ้าแดงกันนะครับผม
ซองแรก สาธุชนท่านใดมีความประสงค์ที่จะบูชาผ้าแดงเป็นเขียนชื่อและนามสกุล
ครับในที่สุดก็ขึ้นมาถึงนะครับ ผู้พิชิตสุดเขต แดนบุญครับเขาคิชฌกูฏครับผาผ้าแดงครับ
ขอความสุขความเจริญในธรรม
คนเยอะมากครับ
และความเจริญในศรัทธาจงมีแก่บรรดาแดง และขออนุโมทนาในความภาคเพียรและความพยายามตั้งใจ ผ่านผ้าแดง กองบุญที่สอง
ครับคลิปนี้ก็จะได้ขอตัวลาทุกคนไปก่อนครับ หลังจากที่ขึ้นมาพิชิต ผ้าแดงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญร่ำรวยโชคดีมีชัย ไปตลอดปีครับ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับช่องเลยนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ
มาจุดตรงนี้หมดนะครับเนาะ บอกไปเลยครับเนาะปักหมุดของ JPS ว่ามาเขาคิชฌกูฏจังหวัดจันทบุรี